สวัสดีครับ วันนี้ช่อง PHUWA living นะครับ พามาชมที่แปลงสวย พิกัดตำบลปากปวนนะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ตอนนี้เวลา 9:41 นะครับ แดดกำลังอุ่นๆเลยที่เมืองเลย พื้นที่ขนาด 4 ไร่ 2 งาน 60 ตารางวานะครับ เหมาะทำเกษตรทำบ้านสวนทำบ้านพักหลังเกษียณนะครับ มีต้นสักอยู่ประมาณเกือบ 40 ต้น ที่ข้างๆแปลงเป็นปลูกสวนยางนะครับ น่าจะอายุยังน้อยๆอยู่ ส่วนข้างหลังแปลงเป็นลานมันนะครับ เป็นในปลูกมันสำปะหลัง เดี๋ยวผมพาไปชมที่กัน อันนี้เพิ่งเคลียร์ป่าไปนะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็นป่า เจ้าของไม่ค่อยได้อยู่ครับ แต่อยากขายให้คนที่อยากทำประโยชน์ได้มาใช้ประโยชน์กัน ใครสนใจก็ติดต่อมาที่ช่องได้เลยนะครับ ต้นสักอายุประมาณ 5-10 ปีนะครับ ประมาณ 40 ต้นนิดๆ พื้นที่มีรั้วกันชัดเจนนะครับ ทั้ง 4 มุมเลย ไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ ถนนข้างหน้าเป็นถนนขนาด 4 เมตร รถสวนกันได้แต่ต้องหลบให้กันครับ อากาศดีมากเลยวันนี้ ขายพร้อมบ้านเก่านะครับ หลังเล็กๆ เป็นบ้านสวนครับ ของเจ้าของเก่า น้ำประปายังเข้าไม่ถึงนะครับ ปกติที่นี่ใช้น้ำบาดาล แต่ถ้าต่อเข้ามาก็ไม่เกิน 200 เมตรครับ เพราะมีเป็นแหล่งชุมชนครับ เป็นแหล่งชุมชนไม่ห่างจากแหล่งชุมชนมาก ราคานะครับ 4 ล้าน 2 แสน รวมโอนรวมภาษีนะครับ 4 ล้าน 2 แสนพร้อมโอนนะครับ รวมโอนรวมภาษี ใครสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์ 0611929798 นะครับ หรือใครมีที่อยากให้ผมช่วยขายในพื้นที่เมืองเลยนะครับ สามารถโทรมาได้เลยเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ